เคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานมีโอกาสที่จะเป็นแผลเบาหวาน แล้วก็มีโอกาสที่จะลุกลามจนถึงขั้นต้องตัดขาแค่ฟังเนี่ยก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องวัด เอ บี ไอ นะครับพอได้ผลเนี่ยถ้าเกิดเราสงสัยว่ามีภาวะหลอดเลือดตีบตัน เราก็จะไปตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำ ซี ที สแกนทีครับข้อดีของการทำ ซี ที สแกนเนี่ยสามารถทำได้โดยการฉีดสารสีนะครับเข้าสู่เส้นเลือดดำนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเจาะเส้นเลือดแดงโดยตรงนะครับแล้วก็การทำเนี่ยแทบจะไม่มีความเจ็บปวดอะไรครับขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นห้องของการทำ Hyperbaric Oxygen Therapy นะครับจะทำในกรณีที่เราสงสัยว่ามีภาวะหลอดเลือดตีบตัน แต่ว่าเป็นไม่มากใช้วิธีการอัดออกซิเจนนะครับที่ความดันสูงๆ เพื่อจะให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจเข้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ออกซิเจนในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ก็จะไปทำให้แผลเนี่ยมีโอกาสหายมากขึ้น คนไข้ของหมอเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนไข้ที่ถูกส่งมาจากที่อื่น พอมารักษาที่เราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยประทับใจค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งรักษาแผลเนี่ยก็หายด้วยนะครับสองการอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็น้อยนะครับเจ็บตัวน้อยไปด้วยนะครับความเสี่ยงอะไรทุกอย่างน้อยไปด้วยครับมาตรวจสุขภาพบ่อยๆกันนะครับ